ควันบุหรี่ พิษภัยทำร้ายลูก การสูบบุหรี่สัมพันธ์กับทารกแรกคลอดน้ำหนักตัวน้อย การคลอดก่อนกำหนด และการแท้งเองถึง 2 เท่า แล้วทุกคนทราบหรือไม่ครับว่าบุหรี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งในบุหรี่จะประกอบไปด้วย นิโคติน คาร์บอนมอนอกไซด์ สารไซยาไนด์ และแคดเมียม และสารอื่นๆอีกมากมายที่ก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายครับ โดยสารนิโคตินทำให้มารดาหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งออกมา เรียกว่าแคทโคลามีน ทำให้หัวใจมารดาเต้นเร็ว ความดันโลหิตสูง เลือดไปยังมดลูกและรกน้อยลง หัวใจทารกเต้นผิดปกติ ซึ่งผลดังกล่าวทำให้ทารกได้รับสารอาหารและออกซิเจนที่น้อย เนื่องจากสารนิโคตินสามารถผ่านรกไปยังทารกได้ ซึ่งอาจมีอันตรายต่อทารกโดยตรง คาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้เนื้อเยื่อขาดออกซิเจนเรื้อรัง เป็นผลทำให้ทารกในครรภ์ได้รับออกซิเจนน้อย ซึ่งนอกจากจะทำให้ทารกเจริญเติบโตช้าแล้ว ยังทำให้ทารกมีการพัฒนาของสติปัญญาที่ช้าอีกด้วย ไซยาไนด์เป็นสารที่ขัดขวางการเจริญเติบโตของเซลล์ ส่งผลให้ทารกมีการพัฒนาและการเจริญเติบโตที่ช้า แคดเมียมมักเป็นสารพิษที่ไปเกาะอยู่ที่บริเวณรก ทำให้ขัดขวางการส่งน้ำ อาหาร และออกซิเจนสู่ทารก โดยในบุหรี่ยังมีสารพิษอื่นๆอีก อาทิเช่น ทาร์หรือน้ำมันดิน สารหนู ปรอท ตะกั่ว ซึ่งสารเหล่านี้ยังส่งผลต่อร่างกายของมารดา และการพัฒนาของทารกอีกด้วย ซึ่งสารพิษที่อยู่ในบุหรี่เหล่านี้ยังมีช่องทางในการรับสารพิษอีกมากมาย โดยเรียกว่าบุหรี่มือหนึ่ง บุหรี่มือสอง และบุหรี่มือสาม บุหรี่มือหนึ่งเป็นบุหรี่ที่หญิงตั้งครรภ์สูบโดยตรง ทำให้หญิงตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ได้รับผลกระทบจากบุหรี่นี้โดยตรง บุหรี่มือสองเป็นบุหรี่ที่ไม่ได้สูบด้วยตนเอง แต่ว่าได้รับผลมาจากบุคคลอื่นที่สูบบุหรี่อยู่รอบตัว บุหรี่มือสามเป็นบุหรี่ที่เกิดขึ้นได้ทั้งจากหญิงตั้งครรภ์และบุคคลรอบตัวของหญิงตั้งครรภ์เป็นผู้สูบ เนื่องจากว่าบุหรี่มือสามจะเป็นการทิ้งสารพิษที่อยู่ภายในบุหรี่ลงบนวัสดุอุปกรณ์หรือสิ่งของภายในชีวิตประจำวันที่เราสูบอยู่รอบตัว ทำให้บุคคลที่มาสัมผัสหรือใช้อุปกรณ์เหล่านั้นได้รับสารพิษจากบุหรี่ไปด้วย ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับพวกคุณทุกคนแล้วที่จะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หรือจะหยุดมันเพื่อคุณ เพื่อครอบครัว และโลกที่ดีขึ้นต่อไป